สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสายรักคุณวงศ์นะคะ เป็นตัวแทนจากบริษัทจุนไหมไทย บริษัทเราตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ มีอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม แล้วก็มีโรงงานสาวไหม ดำเนินกิจการมาเป็นเวลา 50 ปีแล้วนะคะ สินค้าของเราก็คือเส้นไหม ก่อนที่จะได้เส้นไหมมาเนี่ย เราก็มีทีมงานส่งเสริมอาชีพ ติดตามดูแลเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม สำหรับปี 67 เราก็ได้รับเกียรติจากทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 2 มาร่วมในโครงการดิจิทัลนะคะ ก็เป็นโอกาสดีที่บริษัทเราได้ยกระดับความรู้ความเข้าใจของพนักงานด้านเทคโนโลยี นอกจากนี้เราก็ได้เครื่องมือใหม่ๆ ในการที่จะเอามาใช้เพื่อให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ ในส่วนของกระบวนการผลิตเราได้มีการควบคุมการไหลของวัตถุดิบด้วยระบบกำบัง และควบคุมการไหลของข้อมูลด้วยการบันทึกการผลิตในแต่ละขั้นตอนผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ซึ่งช่วยให้กระบวนการดำเนินไปอย่างเป็นระบบและก็แม่นยำค่ะ ตั้งแต่ขั้นตอนการสาวไหม การตรวจสอบคุณภาพเส้นไหม ตลอดจนกระบวนการผลิตจนได้เป็นเส้นไหมพร้อมขาย โรงงานมีการควบคุมคุณภาพอย่างใกล้ชิดทุกขั้นตอน ในกระบวนการบรรจุภัณฑ์ เราได้พัฒนาระบบ QR Code สำหรับติดบนเส้นไหมทุกแพ็ค ซึ่ง QR Code ดังกล่าวมีบทบาทสำคัญในระบบการบริหารจัดการสต็อก ทำให้สามารถตรวจสอบการรับเข้าเบิกออกได้อย่างเรียลไทม์และมียอดคงเหลือในระบบที่แม่นยำค่ะ ในมุมของฝ่ายตรวจสอบคุณภาพ การสแกน QR Code ยังสามารถแสดงคุณลักษณะของเส้นไหมแต่ละชุด และตรวจสอบย้อนกลับไปยังกระบวนการผลิตก่อนหน้าเมื่อเกิดปัญหา ช่วยให้การแก้ไขเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำค่ะ ด้วยกระบวนการผลิตที่มีมาตรฐาน ผนวกกับการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย การจัดการข้อมูลด้านโลจิสติกส์ โรงงานของเราจึงสามารถผลิตเส้นไหมที่มีคุณภาพ สนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทางโรงงานของเราก็ต้องขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 2 ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ ที่เป็นส่วนสำคัญในการช่วยเราพัฒนาศักยภาพด้านการจัดการข้อมูลโลจิสติกส์อย่างเป็นรูปธรรม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ